แล้วเราก็ซื้ออย่างนี้มา นี่เป็น fig มันเหมือนฟิกแช่ อะไรอะ ไม่รู้ว่าฟิกผลไม้สดนะ ขอดมก่อน มันเป็นเหมือนแช่อิ่มไหม หรือว่าดอง หรืออะไรสักอย่าง หรือว่าดอง ลองแกะดู เป็นแบบนี้ ชิมค่ะ เราต้องชิมทุกอย่าง อันนี้เป็นเหมือนดอง เอ้ย เหมือนแช่อิ่ม แต่แบบแห้งๆ อร่อยดีแปลกๆ